สวัสดีค่ะ พี่น้องไทยเมืองเลยทุกท่าน มื้อนี้มาพบพ้อเจอกันกับป้าอรดีสิมีสาระดีๆมาเว้าสู่กันฟัง ในรายการภาษีน่าฮู้เพื่อประชาชน สาระดีๆในมื้อนี้สิเว้าเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เกี่ยวกับการซื้อกองทุนรวมเพื่อการออม โดยที่มีน้องอารีเป็นผู้มาเว้าสู่กันฟังด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องอารีอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้น้องอารีจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กองทุนรวมเพื่อการออมค่ะ กองทุนรวมเพื่อการออม Super Saving Fund เอส เอส เอฟ กองทุน เอส เอส เอฟ ปกติ และ Super Saving Fund Extra เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ หรือกองทุน เอส เอส เอฟ พิเศษค่ะ กองทุน เอส เอส เอฟ ปกติ กองทุน เอส เอส เอฟ ให้สิทธิบุคคลธรรมดา สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้สูงสุดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ต้องเสียภาษี และต้องไม่เกิน สองแสน บาท โดยเมื่อรวมกับ เงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินสะสมเข้ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กบข เงินสะสมเข้ากองทุนสงเคราะห์ เงินค่าซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ เบี้ยประกันภัยสำหรับการประกันชีวิตแบบบำนาญ เงินสะสมเข้ากองทุนการออมแห่งชาติ ทั้งหมดนี้ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทในแต่ละปีภาษีนั้นๆค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ มีเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตลอดทั้งปี หนึ่งล้านบาท ซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ ไปจริง สี่แสน บาท นำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาคูณกับเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตลอดทั้งปีได้ สามแสน บาท ดังนั้นสามารถหักลดหย่อนภาษีได้เพียงจำนวน สองแสน บาทเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ มีเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตลอดทั้งปี สี่ล้านบาท ซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ ไปจริง สี่แสน บาท นำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาคูณกับเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตลอดทั้งปี ได้ หนึ่งล้านสองแสน บาท ดังนั้นสามารถหักลดหย่อนภาษีได้เพียงจำนวน สองแสน บาทเท่านั้นค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณมีเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตลอดทั้งปี หนึ่งล้านบาท ซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ ไปจริง สองแสน บาท จ่ายเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ ประกันชีวิตแบบบำนาญ รวมจำนวน สี่แสน บาท นำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตลอดทั้งปี ได้ทั้งหมด สามแสน บาท ถึงแม้จะซื้อ เอส เอส เอฟ ไว้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และไม่เกิน สองแสน บาท แต่เนื่องจากจ่ายเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ ประกันชีวิตแบบบำนาญ รวมแล้วมีจำนวนถึง สี่แสน บาท ดังนั้นคุณจะสามารถหักลดหย่อน เอส เอส เอฟ ได้เพียงจำนวน หนึ่งแสน บาทเท่านั้น เพราะติดเพดานหักลดหย่อนสูงสุด ห้าแสน บาทค่ะ เงื่อนไข การซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ เพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษี จะต้องถือหน่วยลงทุนต่อเนื่องอย่างน้อย สิบ ปี นับแต่วันที่ซื้อหน่วยลงทุน และจะไม่ขายจนกว่าจะถือครบ สิบ ปี เว้นแต่ทุพพลภาพหรือตายค่ะ หากผิดเงื่อนไข เช่น ขายก่อนถือครบ สิบ ปี จะต้องคืนสิทธิยกเว้นภาษีที่เคยใช้ลดหย่อน เอส เอส เอฟ ตั้งแต่ตอนซื้อครั้งแรก และต้องยื่นแบบเพิ่มเติม โดยนำเงินได้ที่ใช้สิทธิยกเว้นมารวมคำนวณเสียภาษีพร้อมเงินเพิ่มค่ะ วิธีนับระยะเวลา การนับระยะเวลา สิบ ปีของ เอส เอส เอฟ จะเป็นการนับระยะเวลาแบบวันชนวัน ปีชนปี เช่น หากคุณซื้อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันครบ สิบ ปี คือวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ และจะขายโดยไม่ผิดเงื่อนไข สิบ ปีได้ในวันรุ่งขึ้นคือ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ กำไรจากการขาย หากทำครบเงื่อนไข กำไรจากการขายกองทุน เอส เอส เอฟ ที่ถือครองไว้จนครบเงื่อนไข จะได้รับยกเว้นภาษีค่ะ หากผิดเงื่อนไข เช่น ขายก่อนถือครบ สิบ ปี นับแต่วันที่ซื้อหน่วยลงทุน กำไรจากการขายกองทุน เอส เอส เอฟ จะต้องนำไปเสียภาษี ซึ่งเป็นเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ กองทุน เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ หรือ เอส เอส เอฟ พิเศษ เอส เอส เอฟ แบบพิเศษเรียกว่า Super Saving Fund Extra หรือ เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ กองทุนนี้มีนโยบายการลงทุนในหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบห้าของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิค่ะ เงินค่าซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ สามารถหักลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน สองแสน บาท ทั้งนี้สำหรับการซื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ไม่กำหนดเรื่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเหมือน เอส เอส เอฟ ปกตินะคะ เงื่อนไข การซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ เพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ต้องถือหน่วยลงทุนต่อเนื่องไม่น้อยกว่า สิบ ปีค่ะ นับตั้งแต่วันที่ซื้อหน่วยลงทุน และจะไม่ขายจนกว่าจะถือครบ สิบ ปี เว้นแต่ทุพพลภาพหรือตายค่ะ หากทำผิดเงื่อนไขเช่น ขายก่อนถือครบ สิบ ปี จะต้องคืนสิทธิยกเว้นภาษีที่เคยใช้ลดหย่อน เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ ตั้งแต่ตอนซื้อครั้งแรกนะคะ และต้องยื่นแบบเพิ่มเติม โดยนำเงินได้ที่ใช้สิทธิยกเว้นมารวมคำนวณเสียภาษีพร้อมเงินเพิ่มค่ะ วิธีการนับระยะเวลา การนับระยะเวลา สิบ ปีของ เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ นั้นจะเป็นการนับระยะเวลาแบบวันชนวันปีชนปีค่ะ เช่น วันที่ซื้อ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันครบ สิบ ปี ก็คือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ โดยจะขายแบบที่ไม่ผิดเงื่อนไข สิบ ปีได้ในวันรุ่งขึ้นคือ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ กำไรจากการขาย กำไรจากการขายกองทุน เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ ที่ถือครองไว้จนครบเงื่อนไข จะได้รับยกเว้นภาษีนะคะ แต่หากว่าทำผิดเงื่อนไขเช่น ขายก่อนถือครบ สิบ ปี นับแต่วันที่ซื้อหน่วยลงทุน กำไรจากการขายกองทุน เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ จะต้องนำไปเสียภาษี ซึ่งเป็นเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ หากท่านต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุน เอส เอส เอฟ สามารถศึกษาได้ที่กฎกระทรวงฉบับที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ สามร้อยหกสิบเก้า และสามารถศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุน เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ ได้ที่กฎกระทรวงฉบับที่ สามร้อยหกสิบสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ
เป็นจั่งใดคะสาระดีๆที่นำเสนอในมื้อนี้ หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อย กรมสรรพากรเต็มที่เต็มใจให้ประชาชนหั้นแล้ว ขอบคุณค่ะ